สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกมใหม่ เกมนี้มีชื่อว่า Ragmon Marble นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมมือถือแนวแบบสไตล์เกมเศรษฐีนะครับ ก็มาจากเกมดังเลยอย่าง Ragnarok นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เปิดให้เล่นในช่วงของ closed beta นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนานะครับ ก็มีเวลาเล่นอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ตอนที่คลิปนี้ลงนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเพชรนะครับ น่าใช้ในการสุ่มนะเหรียญอันนี้ก็เอาไว้ซื้อพวกการ์ดต่างๆนะครับ เอาไว้ลงตอนที่เราไปเล่นนะ ก็จะคล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับ ในการซื้อตั๋วอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ตังอันนี้ยังไม่แน่ใจไว้ทำอะไร ผมก็มีเยอะพอสมควรนะนะ ของด้านขวามือก็เป็นการตั้งค่านะครับ สามารถเลือกภาษาได้นะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับบัญชีของ Google ได้นะครับ แล้วก็มีเสียงต่างๆนะครับ สามารถมาปรับได้ ส่วน detail ตรงด้านซ้ายมือตัวนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันนะครับ เรามาดูตรงส่วนของการจัดวางนะครับนะอยู่ตรงด้านซ้ายล่างนะ อันนี้ก็จะเป็นทีมของผมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีมอนทั้งหมดสี่ตัวแล้วตรงอันนี้ก็จะเป็นลูกเต๋านะครับ ใช้ในการทอยนะ เลเวลของลูกเต๋าก็ขึ้นอยู่กับการอัพ ก็ถ้าเรากดค้างใช่ไหม เราต้องใช้เหรียญสีเงินเงินตรงนี้ในการอัพเพื่อควบคุมลูกเต๋านะครับ เปอร์เซ็นต์อันนี้ของผมมันเป็นสามสิบนะครับ ก็เหมือนควบคุมได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ ก็ต้องเก็บตังค์เหรียญอันนี้ให้ถึง สองพัน นะครับ เพื่ออัพเป็นขั้นต่อไปนะครับ อ่า การทอยก็จะประมาณนี้ครับ นี่รูปร่างก็จะมีแค่นี้มั้งเท่าที่ดูนะครับ ใน closed beta นี้เราเหมือนจะเล่นได้แค่ลูกเต๋าเดียวนะครับ เพราะว่ายังไม่มีลูกเต๋าอื่นมานะ อันนี้ถ้าเราอัพเต็มนะครับเนี่ย อันนี้คือปัจจุบัน ถ้าเรากดดูเวลสูงสุดก็สามารถควบคุมลูกเต๋าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนของตัวละครนะครับ มันก็จะมี skill ที่ต่างกันอยู่นะ มันต้องกดค้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill อ่า leader skill นะครับ ก็ถ้าเราเลือกตัวนี้เป็น leader ถ้าไปจุดเริ่มต้น คุณจะต่อรองเงินเดือนได้ไหม ก็คือเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราผ่านจุดเริ่มต้นนะครับ leader skill เนี้ยของมอนแต่ละตัวก็ต่างกันนะครับ ส่วนอันนี้มันต้องรอเวลานะครับ ถึงจะใช้ได้นะสำหรับ skill นี้ เอาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะ ก็แต่ละตัวก็ต่างกันอยู่นะครับ ทั้งสอง skill นี้ แล้วก็จะมีระดับความหายากก็คือระดับสีม่วง ระดับสีเขียว แล้วก็ระดับสีขาวมั้ง ก็จะต่างกันอยู่นะ ซึ่งมอนก็จะหน้าตาแปลกๆใช่ไหม อันนี้เป็นมอนถือดาบก็คือผมอัปเกรดมาแล้วนะครับ ก็คือ awake มันนะ มันเลยมีดาบประมาณนี้นะ อาจจะดู lag ๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของหน้านี้มันเหมือนแบบ lag จริงนะ แต่ว่าถ้าเล่นอยู่ในเกมก็ถือว่าลื่นอยู่นะ อันนี้คือร่างเดิมของน้องนะครับ นี่ ก็จะเป็นตัวน่ารักน่ารักประมาณนี้ นี่ครับ หน้าเห็นไหมมีอิโมจิด้วย เห็นไหม leader skill ก็ต่างกันอยู่นะ ก็ต้องเลือกตัวดีๆมานะครับ แต่ส่วนมากผมก็เลือกตามไอ้นี่ตัวแบบ rare ๆมาใช้นะครับ ตัวผีอันนี้ผมยังไม่ได้อัพนะครับ อาจจะมีแบบพวกภาษาที่มันยังเขาเรียกอะไร ยังปรับปรุงไม่ดีสักเท่าไหร่นะ เพราะเป็นช่วง closed beta นะ ก็ถ้าเรากดเข้าไปก็อัพเกรดได้นะ ในส่วนของหน้านี้ก็จะเป็นเปลี่ยนอาชีพนะ อันนี้ผมอัพไม่ได้ครับ เพราะว่ามันยังขาดดาบไม้นักผจญภัยนะ เลยอัพไม่ได้ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นอื่นๆก็ได้นะ เป็นอาชีพอื่นนะก็จะคล้ายเกมของ Ragnarok นะครับ ที่มีแต่ละอาชีพนะ มอนก็จะเปลี่ยนไปตามอาชีพที่เราเลือกนะ ประมาณนี้ อ่า น้องก็จะน่ารักฟุ้งฟิกประมาณนั้น อ่า อันนี้เปลี่ยนได้ อ่า เปลี่ยนเลยแล้วกัน เป็นอาชีพครับ นะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับอลังการงานสร้าง เหมือนว่าไอ้ leader skill นี่จะจะเปลี่ยนไปนะ หากเล็งไกลๆเข้าไว้ก็มองไกลๆ อันนี้มันเป็นชื่อท่านะมันก็เป็นส่วนลดค่าท่องเที่ยวนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ดีขึ้นนะ ถ้าเราเลือกนะ อันนี้เราต้องมาคิดดูดีๆว่าจะเอาตัวไหนเป็น leader นะครับ ในส่วนต่อไปก็เป็นคลังนะครับ คลังก็จะเกี่ยวกับทุกอย่างเลยนะ ก็จะมีพวกมอนของเรานะครับ แล้วก็มีลูกเต๋า แล้วก็มีไอเทมนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นพวกไอเทมที่เอาไว้เปลี่ยนอาชีพนะ นี่ไง อย่างพวกดาบพวกเนี้ย อันนี้ก็ เอ็กซ์ พี Potion นะครับ ใช้ในการอัพเลเวลของมอนนะ เนี่ยครับ เรามากดอัพเวลตรงนี้ได้ มันก็จะใช้ไอ้เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะครับ กด max มันก็เพิ่มเป็นได้เลยนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมดที่เรามีนะในกระเป๋านะ อัพเกรดไม่ขึ้นละ มันก็เวลสูงขึ้นนะ ต้องใช้เยอะกว่าเดิมนะครับ ในส่วนต่อไปก็เป็นการ์ดก่อสร้างนะครับ การ์ดก่อสร้างถ้าเป็นโคเบต้าในช่วงแรกมันเหมือนจะแจกมาให้อยู่นะ มันแต่ละวันอะวันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อ่าดูนะ น่าจะเป็นพวกนี้มั้ง มันเหมือนจะอัพมาให้เต็มแล้วอันนึงอะก็จะมีเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็แต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็การ์ดพวกนี้ก็จะช่วยเปอร์เซ็นต์ในการสร้างนะครับ ก็จะแตกต่างจากเกมเศรษฐีพอสมควรนะครับ มันก็จะเป็นรูเล็ตเอาไว้สุ่มในการสร้างนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ในการสร้าง ถ้าเปอร์เซ็นต์เราถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถสร้างแลนด์มาร์คได้เลยนะ ซึ่งจะแตกต่างจาก Marble ของ ไลน์ นะ ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของวิหารนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนอาชีพนะครับ อย่างที่ทำไปเมื่อกี้นะ เป็นของน้องตัวเมื่อกี้เป็นผู้ใช้เวทนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ไม่มีมอนนะ ก็เลยไม่มีให้เปลี่ยนให้ดูนะ ในส่วนของร้านค้านะครับ ร้านค้าเหมือนว่าจะรวมทุกอย่างไปเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นลูกเต๋า อ๋อ นี่ไงลูกเต๋า ไม่รู้มันเพิ่งอัปเดตมาหรือเปล่านะ แต่เพิ่งเห็นนะ ก็ประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ ก็ประมาณนี้มั้ง รายละเอียด อ๋อ มันก็จะดูเท่นะ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บตังค์มาไอการควบคุมลูกเต๋าอยู่ดีนะโอเคก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าแต่ละลูกเต๋ามันเพิ่มอะไรบ้างนะ มีการหลบหนีอะไรด้วย ก็น่าจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นชิปนะ น่าจะเป็นสกุลเงินที่เรียกว่า silver นะครับ ก็สามารถเติมซื้อกันได้ อันนี้อิโมจิอ่าประมาณนี้ ในส่วนต่อไปร้านค้าอัญเชิญนะครับ ก็เป็นการสุ่มเกลือๆนั่นแหละ ก็ผมก็มาลองเปิดเพื่อเอาตัวละครนะครับ ไม่ใช่ตัวที่สุ่มนะครับ น่าจะเป็นตู้นี้แหละ อ่า ผมสุ่มตู้นี้นะครับ ก็โอกาสได้ตัวระดับ เอ เอส อาร์ ก็ยากพอสมควรนะ ก็ตัวที่ได้ก็ได้อย่างที่ให้ดูไปนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ตัวในหน้าตู้สักเท่าไหร่นะ เปอร์เซ็นต์ drop มันน่าจะน้อยมากครับ ในส่วนนี้ก็เป็นของการ์ดนะ ก็อย่างที่ดูไปนะ ถ้าเราเก็บการ์ดเหมือนครบคู่ของมันอะครบทั้งสามอันมันก็จะเพิ่มค่าต่างๆนะครับ ก็อย่างดูอย่างนี้เนี่ย ถ้าอธิบายง่ายๆก็เป็นลาย ก็เป็นธาตุไฟนะครับ ลายที่หนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ลายที่สองเป็นธาตุน้ำอยู่ด้านซ้าย อ่า นี่อยู่ด้านบนนะครับ ธาตุดิน อ่า สีเขียวก็ธาตุลมนะครับ อยู่ด้านล่าง ก็มาสุ่มการ์ดกันได้นะ ก็อย่างที่บอกไปมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการก่อสร้างนะ ประมาณนี้แค่มาดูส่วนของเกมเลยแล้วกันนะอาจจะเข้าไปไม่ไม่ทุกโหมดนะ เพราะว่าบางโหมดก็ยังไม่ปลดนะ อันนี้ต้องเวลเจ็ด อันนี้กำลังก่อสร้าง น่าต้องรอตัวเกมเปิดจริงนะครับ อ่ะ เรามันมีแค่ให้เล่นแบบคลาสสิก เราสามารถเล่นกับเพื่อนๆนะครับ อยู่ตรงทางด้านซ้ายนะ กด แล้วก็เชิญเพื่อนได้นะครับ อันนี้ผมไม่มีนะ อ่า อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ใช้เหรียญ silver ในการซื้อพวกนี้ได้นะ ก็จะคล้ายๆแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ drop คู่คี่มั้ง เออ ประมาณเนี้ย แล้วก็การ อ่า เพิ่มการควบคุมลูกเต๋ามั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะ ลองมาอ่านดูก็ได้นะ มันต้องกดค้างอ่าน อ่า double ในครั้งแรก อ่า โอเค อันนี้ได้รับพื้นที่ฟรี อันนี้คืออะไร อันนี้คือเงินเดือนเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่มีการนางฟ้านะ แต่ความจริงในเกมนี้ก็มีให้สุ่มนะครับ การนางฟ้าก็คือต้องไปอยู่ในเกมนะ แล้วตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับว่าฉากพื้นหลังจะเป็นอะไรนะ อาจจะรอบนี้เอาอันนี้แล้วกัน อ่า อันนี้เป็นการเลือกแผนที่เหรอ ไม่แน่ใจนะ โอเคไป เราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก็กดตรงนี้ครับ เล่นคนเดียว
Ready.
แล้วก็ต้องรอหาห้องสักครู่นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนของตัวเกมนะ
Six.
ในเกมมาละ
Oh, nice.
อ่า ก็จะดูแบบหน้าตาคล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับ แต่ก็จะต่างกันพอสมควรนะ อ่า ถ้าสังเกตดูดีๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน quest ใน map นะครับ ถ้าเราไปซื้อได้ก็จะ มันก็จะทำ quest ผ่านนะครับ มันก็จะมี quest ตรงนี้นะ อ่า อันนี้ตัวผมนะ นี่ มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถสร้าง landmark ได้เลยนะ อันนี้ก็เหมือนว่าจะขึ้นอยู่กับการ์ดที่เรามีนะครับ
Control. Whee! My salary.
อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นส่วนๆแล้วกันนะ อ่า อันนี้ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ถ้าเล่นโหมดเดียวก็จะเล่นได้แค่สามคนนะ อ่า ถ้ามีเปอร์เซ็นต์น้อยก็จะประมาณนั้นนะ ส่วนกดปุ่มเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะต่างกับลายเศรษฐีนะ ก็นี่อยู่ด้านขวามือเลยประมาณนี้ อันนี้ก็จะต่างอีกนะครับ ก็ถ้าเราแบบ double ถึงเท่าไหร่ประมาณสามครั้งก็สามารถไปบินได้นะครับ โอเค ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะบินได้นะ ถ้าเรา double ถึงสามครั้งนะ
Seven.
ก็เราจะไม่ไปลงตรงคุกนะ อันนี้ก็เหมือนเป็นจุดพักนะครับใน
Time to rest.
ก็ถ้าเรากดไปที่ map ก็สามารถดูได้นะครับ ว่าส่วนไหนมันเป็นอะไรบ้างนะ
Will be expensive?
อาจจะอธิบายงงๆก็ขออภัยแล้วกันนะครับ
Roll a dice.
โอเคถึงตามผมละ อันนี้ลงเท่าไหร่อะ สิบสอง ซื้อแย่งได้อยู่นะครับ ถ้าเราซื้อต่อแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการสร้างก็จะเพิ่มขึ้นนะ ถ้าเราลงบ้านตัวเองด้วยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนก็ต้องแย่งกันซื้อประมาณนั้นนะ แล้วก็จะมีบางตัวที่สามารถทำลาย landmark ได้นะ มันเหมือนจะเป็น skill นะ ถ้าเราแบบสร้าง landmark ของตัวเองแล้ว อันนี้ก็รอดูแบบ
Eight. Escape success.
แปด อันนั้นก็คล้ายๆ อ่า เพิ่ม อ่า เพิ่มการขอพรนะครับ ก็จะเพิ่ม เขาเรียกอะไร เพิ่มตังของแต่ละพื้นที่ของเรานะ อ่า เห็นสีแดงนี้ไหม ถ้าสมมุติเราซื้อที่ตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะ มันจะสร้างได้ประมาณนั้นนะ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณ ประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเกมนี้ อ่า ดับเบิลสิบสอง อ่า เราซื้อจุดพอดีนะ โอเค
My dice.
double อีกได้ไหม double สอง โอ้โห กดตั้งเยอะให้ตายเหอะ
Oh, nice.
โอเคสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
Roll a dice.
double อีกที ไม่ออก
Eight.
เทียบตกบ้านตัวเองนะ นี่เก้าสิบห้าเกือบสร้างแลนด์มาร์คได้แล้วแหละ มาดูในส่วนของด้านขวามือนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น skill ของอ่าที่เราเอามานะ ก็จะเป็นการ์ดนั่นแหละ
Nice.
ก็ต้องรอให้หลอดไอเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเต็มนะถึงจะใช้การ์ดได้นะครับ
Where is best?
การ์ดก็มีเอฟเฟกต์ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ขึ้นอยู่กับที่เราเอามานะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูดีๆแล้วกันนะ อาจจะพลิกสถานการณ์ของเกมได้เลยนะ
Tolls up.
อันนี้คง เปอร์เซ็นต์ของผมยังศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่นะ
My dice.
โอเคครับกดไป
Eight.
สิบอ่า ตกบ้านตัวเอง
Whee! My salary.
โชว์หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ซึ่งแต่ละเมืองถ้าเรากดไปดูดีๆ
Double six.
มันก็จะมีนี้บอกนะครับ ก็เป็น อ่าเขาเรียกนะ
Expensive?
เป็นตัวละครที่เรามีในทีมนะ ประมาณแบบที่อยู่ในคลังของเราอะ่ะ มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการซื้อนะ อันนี้ถ้าเรากดเช็คดูดีๆ
Eleven.
อาจจะมีแบบ
My salary.
อ่าตัวละครที่เรามีนะ ไม่รู้ว่าแต่ละด่านมันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีมันก็มีอยู่นะอย่างเช่นตรงนี้ของผมก็มีอยู่นะ
To buy or not to buy?
ถ้าเราไปซื้อเมืองตรงกลาง มันก็จะมีเอฟเฟกต์ตัวละคร
Mission
ขึ้นอยู่นะ แต่ทำไมวันนี้มันไม่ขึ้นให้ผมนะ ไม่แน่ใจนะเนี่ย โอเค อาจจะเล่นงะๆหน่อยแล้วกันนะ ก็ลองไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ส่วนลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะ ตอนนี้ก็น่าจะมีให้โหลดแค่ Play Store นะ อันนี้ให้เราเลือกนะ จะเอาอะไร เอากระดาษแล้วกัน อ่า มันก็จะโอนเงินนะครับ ถ้าเราสองคนข้างล่างชนะ ไอ้คนข้างบนก็ต้องจ่ายทางเราสองคนนะ เอออันนี้ก็เป็นการเล่นแบบ อ่า แปลกๆดีนะ ก็ดีกว่าการไปหลบซ้ายหลบขวานะครับ อันนี้ก็เป็นใช้ดวงอยู่พอสมควรนะ อันนี้เก้า เคฟลงบ้านนี้ เสียตังค์
To buy
อ่า แล้วก็ซื้อต่อนะ
buy.
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์โคตรน้อย เดี๋ยวเราต้องไปตกบ้านของเราตรงข้างล่างนะ เอา คืออะไรวะ <laughs> เมื่อกี้เปอร์เซ็นต์อะไรไม่รู้ว่า โอ้โห สร้างกดอยู่พอดีเลย มันขึ้นมา มันชอบขึ้นมาแบบนี้ มันไม่มีเวลาให้เราได้เช็คสักเท่าไหร่นะ
Testing my luck. No way.
อันนี้ อ่า คล้ายๆการ์ด การ์ดเสี่ยงดวงนะครับ
To rest.
ก็สุ่มนะว่าจะได้ไปที่ไหนประมาณนั้นนะ อ่า จุดแวะพาหมดเลย อันนี้เหมือนจะเป็นถึงตาในการเพิ่มนะ เขาเรียกว่าอะไร
My dice.
เพิ่มค่าผ่านทาง เพิ่มค่าก่อสร้างนะ ประมาณนั้นนะ เคฟ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยจัด
Too much temptation.
ไม่แน่ใจนะว่าสองคนนี้มันเป็นบอทหรือเปล่านะ รอบของฉันจั่วการ์ด สิบเอ็ด
Eleven. Control.
นิวยอร์ก
Will be expensive.
โอเคยึดครองก็เพิ่มค่าได้นะครับ เป็นค่าผ่านทางนะ ถ้าตกก็เรียบร้อยครับ แพงอยู่นะ ก็ถ้าเราเก็บลายข้างล่างหมดทั้งหมดก็จะเป็นประมาณคูณสามหรือคูณห้าเนี่ยแหละ
Too much vacation.
แท่นบูชา โอเค ซึ่งมันก็ดูง่ายพอสมควรนะสำหรับเกมนี้ ก็ไม่ต้องไปดูบ้านนะครับ ดูแค่พื้น อของพื้นที่นะ
My dice.
เออ ก็ดูง่ายอยู่
Three.
สาม
Whee! My salary. No, no.
เฮือ
To buy or not to buy?
ซื้อต่อดิ รออะไร นี่ไง และอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเก็บครบทุกสีในเส้นเดียวกัน เราไม่ชนะนะ มันเหมือนแบบว่าถ้าเราไม่ล้มละลายเองหรือว่าเราไม่เขาเรียกอะไร เราไม่มีตังค์เยอะ อันนี้ก็ไม่ชนะเลยนะ ถ้าเราล้มละลายก็คือแพ้นะ แต่ถ้าเราแบบไม่มีตังค์เยอะมั้ง อันนี้ในความคิดของผมนะ ถ้าเรามีตังค์เยอะมากกว่าของฝั่งตรงข้ามเราก็ชนะนะ
All to me.
ต้องรอให้อ่าเทิร์นหมด
To buy or not to buy land.
มั้ง คือเราเก็บไอ้เนี้ย
Up.
ครบลายสีก็ไม่ชนะนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนู้นกับสร้างแลนด์มาร์คได้แล้วนี่หว่า อันนี้น่าจะเป็นคนเลยป่ะเนี่ย
Six.
เล่นเก่งดีแท้ ใช้เงินเพื่อจ่ายออกครับเราจะไม่
Talking. No, no.
double นะ
Five.
ห้าโอเค
Big success. Or not to buy.
ซื้อต่อไปครับ อ่า ประมาณนี้ เปอร์เซ็นต์สร้างน้อยมากครับ ต้องมีการ์ดดีๆอ่ะ เอาจริงๆก็ต้องไปสุ่มนะ อ่า ส่วน Ready ตรงนี้ผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเลือกดูนะว่าจะเอาอะไรดี เอาบังคับให้อีกฝ่าย อ่า ไปจุดแวะพักนะครับ แต่ใช้ไม่ได้ ต้องถึงตาเราก่อนมั้ง อ่า ฝั่งนั้นตกบ้านเรานะ
All to me. Roll a dice.
โอเค เราอันนี้แล้วกัน เลือกฝ่ายตรงข้าม เลือกเป้าหมายใช่ไหม เอาคนนี้แล้วกันนะครับ
King.
เหมือนจะเก่งนะ ไปบังคับ ไม่ต้องเอาเงินเดือนตรงนี้นะ โอเค
Roll a dice.
อ่า ทีนี้เราอยู่ตรงนั้นเอาสิบสองแล้วกัน โอ้ ไม่ถึงให้ตายเหอะ
Six.
ยังไม่พออีกเหรอ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะสร้างแลนด์มาร์คให้ดูได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เหมือนจะเพิ่มคูณนะครับ
Success.
ถ้าสมมติเรามีลายเดียวกันสีเดียวกันนะ ก็จะเพิ่มคูณให้ ก็มันก็แนะนำดีก็ละเอียดพอสมควรนะ แต่ตัวหนังสืออาจจะเล็กไปหน่อยนึงนะ นะล้มละลายไปคนหนึ่งนะ
Five.
เกมนี้จบไวเหมือนกันนะเนี่ย
My salary.
โอเคครับซื้อต่ออ๋อไม่ใช่
The expensive hold up.
อันนี้เป็นบ้านข่าวนะ น่าจะเป็นแบบบ้านที่สามารถซื้อได้นะ เขียนเมื่อกี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างอะไรมาให้ดูไม่ได้เลย เสียดายวะอันนี้เท่าไหร่
Pressing my luck as expected.
เออ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเรากดไปที่แผนที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
My dice.
เราไม่สามารถดูได้นะครับ ว่าจำนวนมันเท่าไหร่นะ
Nice control.
เอออันนี้น่าจะเป็นข้อเสีย หรือว่าผมหาไม่เจอเนี่ยแหละ
Expected.
แบบว่าเราจะเช็คก่อนก็ไม่ได้ด้วยนะประเด็น
My salary.
โอเคอันนี้คือเป่ายิงฉุบนะ ก็ถ้าเหลือสองคนก็เหลือแค่สองคนนั่นแหละ อ่ะชนะเราก็จะได้ตังค์นะประมาณนี้ ง่ายอยู่ โอเคครับฝั่งนั้นสามนะ เราน่าจะชนะแล้วแหละเหลืออีกสองเทนนะแล้วตอนนี้ตังค์ผมก็มีเยอะพอสมควรนะ มันน่าจะชนะด้วยการมีเงินเยอะหรือเงินน้อยเนี่ยแหละ โอเคลงบ้านเราตัวพอดีเลย ปึ้ง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนต้องตกบ่อยๆนะเนี่ยถ้าจะสร้างแลนด์มาร์คส่วนไอ้ระเบิดตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ไปกู้น่าจะทำลายพื้นที่ของเรานะ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของ
Thanks.
การ์ดตรงนี้นะครับ
Game set.
อ่า
I'm the winner.
ชนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่น โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Ragmon Marble นะครับ ก็เป็นเกมเศรษฐีนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ลองไปโหลดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ส่วน iOS ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะครับ ก็ต้องเสียใจด้วยแล้วกันนะ นี่ขิงไว้ก่อนเลย โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย